เทพรอนหนึ่งหนึ่งกับ GM ปากดีนักเจอผมตบแน่บอกเลย ให้มารู้ซะบ้างว่าใครเล่น Free Fire โหดสุดในประเทศไทยฮัลโหล GM
ว่า
ใครแพ้เสียรหัสเอาเปล่า
เอาไปดิแต่ขอสักร้อยล้านนะ
เออกลัวแพ้ดิ
แพ้ก็แพ้ดิทำไมต้องให้สมอง
โอ้โหร้อยล้านเอาไปสร้างคฤหาสน์หรือไงบ้าเปล่า
ได้ก็ดีจะได้ไม่ต้องทำงานขี้เกียจทำงาน
เป้งโดนโอ้โหไอ้ไก่
เฮ้อเก่งเนอะคนเราเล่นเกมกับไก่ได้เออแปลกดี
ไก่บ้านผมเนี่ยชื่ออาโตะ แตกวิโอ้โห โอ้อัดตัวสองเม็ดไก่เกิน
หลองเกมยิงปืนไม่ใช่เกมยิงหัว
เหรอลากหัวไม่เป็นกระบอก
อยากยิงหัวก็ไปเล่นเกมยิงหัวดิเออไปชิว
นี่ไงโอ้โหเป็นไง
โอ้ยเก่งจังเลยอู้
อยู่แล้วดูไว้
เหรอทำไมต้องดู
เป้ง อู้ดูโอ้โอ้ล้อมล้อมเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวพันยาก่อน
นี่แน่ นี่แน่เอาไปกิน
โอ้โหเล่นบอมได้เลยโอ้โหอะไรวะ โอ้ ไปถึง GM เล่นอย่างนี้โอ้
แล้วมีกฎข้อไหนห้าม GM เล่นเกมมีให้เล่นก็เล่นดิเออเก็บไว้ทำไมอ่ะ
เก็บไว้ให้ไก่เล่นไงชอบอัดตัวนักเหรอเออเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบอกเลย แตกป้งเป็นไงโดนอัดตัวบ้างเป็นไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เออเก่งๆดีแล้ว
ออกมาดิโอ้ อะไรวะแอบแต่หลังกล่องอ่ะ GM อู้ลูกตุ๊ดว่ะ
แล้วมีกฎห้ามแอบเหรอ
เขาเรียกสเต็ปลูกตุ๊ดแบบเนี้ย ออกมาก็โดนดิเออไปขอนัดเดียว
แหมรัวเลยนะเมื่อกี้
ก็หัวป้าไม่ได้อัดตัวเออ แดงแป๊ดโอ้โห
โปรหรือเปล่าเนี่ยน่าสงสัยจัง
โอ้โหอะไรวะ GM ร้องโปเฉยโอ้
แหมพูดเล่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ โป่งลากเฉียงโอ้โหตั้งไอวอลไม่ติดอีกโอ้โหเมื่อไหร่จะปรับปรุงว่าเกมอ่ะ
ตั้งโง่เองโทษระบบเกมโถ
พูดเลยนะ
เปล่าใครอยากรับก็รับไปดิ
ชนะเว้ยโอ้ ก็ไม่ใช่ GM อาร์โตตัวจริงนะครับเออใช้เสียง เอ ไอ ตัดต่อทั้งหมดนะครับเอออย่าเข้าใจผิดนะครับตัดต่อเพื่อความบันเทิงเนาะเออบ๊ายบายไปละ